สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูบ้านอีกหนึ่งหลังครับ ที่เรียกว่ามันเป็นผลงานที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ใช่ค่อนข้างครับเป็นผลงานที่ละเอียดแล้วก็แบบ ดูสวยงามมากเลยทีเดียวครับของอเจริญการช่างหรือว่าช่างโอนครับบ้านหลังนี้จะอยู่ที่บ้านพระโกศ อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับผมพาทุกคนได้มาดู บ้าน หลังคาปั้นหยาครับตามที่เห็น ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรเดี๋ยวผมจะพาทุกคนได้เดินดูรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะครับสีท่านเจ้าของบ้านก็จะเลือกแบบนี้เลยครับ ตามที่เห็นครับ ออกแบบเหลืองอ่อนๆแล้วก็แบบครีมครีมประมาณนี้ข้างล่างก็จะเป็นสีแสดครับเพื่อที่จะแบบโหสีสันนี้ไม่ธรรมดานะครับ คือขนาดความกว้างความยาวจะอยู่ที่ จากด้านหน้าถึงด้านหลังครับ สิบสี่จุดห้า เมตรจากด้านหน้าจากซ้ายไปขวาจะอยู่ที่ สิบสี่ เมตรประมาณนั้นครับมันก็จะมีโรงจอดรถด้วยนะครับ รายละเอียดตามนี้เดี๋ยวยังไงเราจะไปสอบถามข้อมูลจากช่างนะครับงบประมาณในการสร้างบ้านหลังนี้เป็นงานเหมาครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับก็จะมีการลงเสาเข็มมีวัสดุอุปกรณ์อะไรยังไงเดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้รับเหมาถึงรายละเอียดต่างๆนะครับวันนี้ก็อยู่กับอเจริญการช่างนะครับช่างที่รับเหมาตอนนี้จะอยู่ในช่วงของภาคอีสานก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นต่างจังหวัดอะไรยังไงก็ลองโทรเข้ามาสอบถามดูครับ เจอช่างแล้วครับสวัสดีช่างโอนครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ เป็นไงครับหลังนี้ ข้อมูลเบื้องต้น
ก็หลังนี้พื้นที่ใช้สอยรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ พร้อมครัว
สามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรโดยประมาณถ้าเกิดว่าท่านจะสร้างบ้านควรที่จะมีพื้นที่อย่างน้อยๆคือประมาณสักสองร้อยตารางเมตรเพราะว่าจะมีที่จอดรถหรือไม่ก็นั่นนู่นนี่ด้วยเนาะ
ครับผม
อ่าโรงจอดรถตรงนี้กว้างยาวเท่าไหร่ครับโรงจอดรถ
โรงจอดรถห้าเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับผม
ห้าเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ
ครับผม
ก็คือระหว่างล็อกนี้
ครับ จากตัวบ้านออกนอก
เสานี้ถึงตรงนู้นสามเมตรห้าสิบแล้วก็จากด้านหน้าถึงด้านหลังไปก็
ห้าเมตรห้าสิบครับ
ห้าเมตรห้าสิบนะครับรวมกันเลย นะครับอันนี้บันไดกระเบื้องอันนี้คือเจ้าของบ้านเป็นคนเลือกเองใช่ไหมครับนี่
ครับผมใช่ครับ
นี่ครับ กระเบื้องก็จะเป็นลายประมาณนี้ด้านข้างครับแบบนี้เลยสีอะไรครับ
สีก็เป็นของ ที โอ เอ ครับ
เป็น ที โอ เอ อันนี้คือเจ้าของบ้านท่านเป็นคนเลือกเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ก็เลือกเหมือนกันครับ ใช่ครับ
อืมประมาณนี้ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะต้องการสีแบบไหนเนาะ เรามาดูครับรายละเอียดการเก็บงานครับ ขอบบัวก็จะเป็นสีขาวครับการทาสีดูใกล้ๆครับถ้าเกิดว่าจะไปดูบ้าน ในเรื่องของความละเอียดท่านจะต้องดูใกล้ๆนี่การฉาบครับนี่เรียบมากเลยครับเป็นแบบสกริมหรือเปล่าหรือเปล่าครับแบบนี้นี่
ครับ สกิมครับอาจารย์
สกริมนี้แบบเรียบเลยครับเหมือนกับเสื่อน้ำมันครับ เรียบมากนะครับ ประตูนะครับประตูเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เลยใช่ไหมครับประตู
ครับ ประตูแบบนี้เลยครับ
อืมถ้าเกิดว่าต้องการประตูกระจกอะไรประมาณนี้ได้ไหมครับบานลงบานเลื่อน
ได้ครับ ได้ครับผม
ราคาจะเพิ่มหรือลดไหมครับ
ก็ถ้าเป็นอลูมิเนียมก็ราคาจะลดลงนิดนึงครับใช่ครับ
ลดลง
ตัวไม้ตัวนี้แพงครับ
อ๋อแต่ถ้าเกิดได้เป็นไม้แบบนี้ราคาจะสูงใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
อืมโอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันครับ เดินเข้าไปข้างในครับสามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ เข้ามาข้างในครับ โอ้ข้างในหรูหราตามที่เห็นครับ ข้างบนครับฝ้าโอ้ไฟ ไฟตรงกลางตรงนี้จะเป็นสามสเต็ปเลยไหมครับนี่ โคมไฟ หลอดไฟดาวไลท์ฝั่งด้านนู้นครับ ห้องตรงนี้จะกว้างยาวเท่าไหร่ครับที่เป็นห้องโล่ง
ห้องโถงตัวนี้สี่เมตรคูณประมาณแปดเมตรครับ
สี่คูณแปดเมตร
ครับในส่วนตรงกลางเนี่ย
นี่เป็นห้องโถงห้องโล่ง
ตัวนี้ก็สามสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับ
ตรงนี้จะเป็นสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ
ครับน่าจะประมาณนั้นนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับประมาณนั้นนะครับตามที่เห็นข้างบนครับหลอดไฟ งานละเอียดเรียบร้อยเลยครับ ด้านข้างขอบบัวก็จะเป็น สีโอ๊คครับหรือว่าสีเม็ดมะขาม เป็นไม้เลยนะครับไล่ไปเรื่อยๆกระเบื้องก็จะเป็นขนาดหกสิบคูณหกสิบของแกรนิโต้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะชอบแบบไหนใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับอันนี้ก็เจ้าของบ้านแกเลือกทั้งหมดเลยครับทั้งประตูทั้งอะไรหมดเลย
ให้ เจ้าของบ้านเป็นคนเลือกเลย
ครับผม
ห้องนอนครับมีสามห้องครับประตูที่เห็นก็หนึ่งห้อง สองห้องแล้วก็จะมีสามห้องฝั่งทางด้านนี้ครับเดี๋ยวพาช่างเข้าไปเดินห้องแรกก่อนครับห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้อง
ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ครับสามเมตรห้าสิบคูณประมาณสี่ห้าเมตรสี่เมตรห้าสิบอยู่ประมาณนั้น
โอ้ สามคูณห้าเมตรเลยนะครับนี่สามเมตรห้าสิบคูณห้าเมตร
ครับ
ใหญ่จริงๆครับ มี หน้าต่างล้อมรอบเลยนะครับตามที่เห็น ข้างในเป็นสีขาวใช่ไหมครับนี่
ครับผมเป็นข้างในเป็นโทนขาวครับ
โทนขาวครับดูแล้วสว่างเลยนะครับตามที่เห็นฝ้าข้างบนเป็นฝ้าเรียบครับก็จะมีหลอดไฟดาวไลท์นะครับเป็นประมาณนี้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะต้องการแบบไหนนะช่างเนาะ อยากจะได้แบบไหนก็สามารถที่จะคุยกับทีมช่างได้ นี่ครับปลั๊กฟงปลั๊กไฟอันนี้คือตามแบบจะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
ตามตามแบบเลยครับอาจารย์ตามแบบตำแหน่งตามแบบทุกอย่างเลยครับ
ตามแบบเลย แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านต้องการก็สามารถบอกได้
ใช่ครับเพิ่มเติมได้ครับ
เพิ่มเติมได้ราคาอยู่ใน งบนี้ไหมครับถ้าเกิดว่าเพิ่มเติมหรือต้องคุยกัน
ก็ ก็ต้องต้องคุยเราหนึ่ง
คุยรายละเอียดเนาะ
เขา
เพราะว่าเราเปลี่ยน
ถ้าเพิ่มนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับ
ประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ วางทีวีครับก็จะมีสาย
ครับ
สัญญาณอากาศทีวีก็จะมีปลั๊กไฟประมาณนั้นรองรับนะครับประมาณนี้ สามจุดห้าคูณห้า เมตรครับห้องใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องที่สองครับ ประตูนี้เป็นไม้ใช่ไหมครับช่างหรือยังไงครับ
อ่าประตูเป็นตัวไอเขาเรียกลามิเนตครับอาจารย์
ลามิเนต
ครับ
มันไม่ใช่ไม้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม้ครับ
เป็นเหมือนกับ
ตัวนี้เจ้าเจ้าของแกเป็นคนสั่งสั่งไม้ผม
เป็นยู
แกเลือก
พี วี ซี ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
เป็นเป็น ไม่ใช่ไม้นะครับมันจะถ้ามันไม่ใช่ไม้ปัญหาที่ ปัญหาที่มันจะหมดไปก็คือในเรื่องของการพองการบวมในช่วงของฤดูฝนนะครับก็จะเป็นลายนี้ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าอยากจะได้แบบไหนนะครับ นี่ครับ เก็บการเก็บรายละเอียดของสีครับสีก็จะเป็นสีนี่ครับสีโอ๊กนะครับอันนี้คือห้องนอนแรกครับ แล้วก็ผนังนะครับอย่างที่บอกว่าช่างนี้จะเป็นแบบการสกริมก็คือการฉาบแบบเรียบนะครับเห็นไหมครับซึ่งการฉาบแบบนี้ต้องยอมรับว่าหนึ่งนะครับคือมันจะทำให้งานช้าลงแต่คุณภาพที่ได้มันจะโอเคขึ้นนะครับ ดูงานเรียบร้อยมาก ห้องนอนห้องที่สองครับขนาดเท่าไหร่ครับช่าง
ห้อง ห้องนี้ครับ จะขนาดจะประมาณเท่ากับห้องแรกครับแต่ว่ามีมีห้องน้ำในตัว
สามจุดห้าคูณห้าเมตร
ครับ
แต่ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัว
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันก่อนเลย ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ครับโอ้โหหรูหราเลยนะครับ <laughs> อย่างกับโรงแรม นี่คือห้องน้ำครับ เรารวมทั้งเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยไหมครับช่าง
ครับรวมครับผม
เบ็ดเสร็จใช่ไหมครับ
ครับยกเว้นพัดลมครับอาจารย์
พัดลมอันนั้นคือ
พัดลมเจ้าของแกซื้อมาให้ผมติดให้ครับ
แต่ถ้าหลังต่อไปช่างจะรวมด้วยไหม
ก็อันนี้อยู่ที่เจ้าของบ้านครับ
ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหนเนาะ
ครับผม
ฝักบงฝักบัวนี้รวมกันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
รวมหมดเลยครับอาจารย์
รวมหมดเลย อันนี้เป็นรูปแบบของลายกระเบื้องของห้องน้ำครับตามที่เห็น อย่างนี้น้อยท่านก็จะดูเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการที่จะสร้างบ้านหรือถ้าเกิดว่าสนใจรายละเอียดเบอร์โทรช่างเนี่ยผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ที่วางนั่นวางนี่ท่านก็ไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะนะครับก็ผมเห็นหลายที่แล้วผมก็ได้แบบจากของทีมช่างโอนไปสร้างบ้านผมอยู่นะครับประมาณนี้ ลายกระเบื้องสุขภัณฑ์ตามที่เห็นครับ ดูดีมากนะครับอันนี้คือกระเบื้องปูพื้นครับก็จะเป็นแบบนี้ สีสันครับ ฝั่งทางด้านนี้ครับโอ้โหดูดีครับนี่ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำกระจก สวยงามเลยนะครับ ข้างล่างสามารถที่จะ เปิดแล้วก็ปิดนั่นนู่นนี่ได้ครับ มันจะมีปัญหาเรื่องมันพองมันอะไรไหมครับช่าง
ตัวนี้ไม่พอครับอาจารย์
ไม่พองใช่ไหมครับ
ครับไม่ครับ
อันนี้มันเป็นอะไรครับ
ตัวนี้น่าจะเป็น พวกเขาเรียกอะไรนะมันมันใช้ในห้องน้ำอาจารย์
พีวีซี ไหม แต่มันไม่ใช่ไม้ใช่ไหมครับ
ครับไม่ใช่ไม้ครับ
อ๋อผมก็มองไปเห็นลายไม้ก็นึกว่าเป็นไม้ ตรงนี้ตรงนี้เปิดได้ไหมครับหรือไงฮะ
ตัวนี้เปิดได้ครับ
เปิดได้ใช่ไหมครับโอ้นะครับนี่เปิดขึ้นมาได้กระจกสองชั้นเลยครับนี่
ครับผม
เป็นกระจกอีกชั้นหนึ่งนี่ครับปิดปุ๊บ โอ้ไม่ธรรมดาครับประมาณนี้เลย โอเคฮะห้องน้ำในตัว ขนาดห้องน้ำก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดแปดคูณสองเมตรประมาณนั้นครับอันนี้คือห้องนอนห้องที่สองครับที่มีห้องน้ำในตัว ก็ดูเรียบดูสว่างเหมือนกับห้องแรกครับแต่ว่า อาจจะแคบกว่านิดนึงเพราะว่ามีห้องน้ำเข้ามาอยู่ภายใน ตามที่เห็นครับ กระเบื้องข้างในกับข้างนอกเหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านว่าอยากจะได้ลายไหนยังไง ข้างนอกนี่เรามาดูครับโคมไฟ โคมไฟ คุณสมบัติเด่นของโคมไฟเป็นไงครับช่าง
ก็ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไฟสาม step ครับอาจารย์
ไฟสาม step
ครับควบคุมด้วยรีโมทครับจะมีรีโมท
อ่ะลองดูครับลอง test หน่อยครับช่างนี่ครับควบคุมด้วยรีโมทแต่ว่าเวลาเปิดครั้งแรกเราจะเปิดด้วยสวิตช์ไหมครับ
ครับต้องต้องเปิดสวิตช์ก่อน
เปิดสวิตช์ก่อนอ่ะถัดจากนั้นครับ
ครับหรือคุมคุมในในในสวิตช์เลยก็ได้ครับ
หรือจะในนั้นก็ได้นะครับ กดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นไหมครับ อ๋อเป็นรีโมทกด
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องการแสงประเภทไหนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
มันจะมีแสงกี่ step นะครับลองกดใหม่อีกทีครับ อ่านะครับกดมีแสง warm มีแสงสีฟ้ามีแสงสีนี่ครับแบบนี้เลย โอเคเลยทีเดียวนะครับ แสดงว่าแบบนี้ถ้าช่างไปรับรับงานแบบนี้ทุกหลังไหมครับ
ก็ อยู่ต้องถามเจ้าของแกก่อนว่าแกชอบประมาณไหนครับอันนี้เจ้าของแกแกเลือกชอบประมาณนี้ก็เลยจัดให้แกประมาณนี้ครับ
อืม อืมถ้าอยากได้แบบนี้ก็จัดแบบนี้เลยแต่ถ้าอยากได้อีกแบบอื่นก็สามารถที่จะเลือกให้ได้
ครับใช่ เลือกได้ครับ
อ่าโอเคนะครับ
อันนี้ก็ราคารวมอยู่ในตัวบ้านหมดเลยครับ
ราคารวมกันอยู่ในตัวบ้านไม่เพิ่มใช่ไหมครับ โอเคเราไปดูห้องนอนห้องที่สามครับฝั่งด้านนู้นครับช่าง
ตัวนี้ครับ
ห้องนี้เป็นห้องนอนอย่างเดียวไหมครับ
นอนอย่างเดียวครับอันนี้สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ
ห้องนอนอย่างเดียว สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับจะเป็นห้องเล็กสุดนะครับ
ครับผม
แต่ห้องเล็กสุดก็ไม่ได้เล็กนะครับดูจากลักษณะห้องแล้วไม่ไม่เล็กแล้วครับนี่ สีขาวด้วยครับมันก็จะทำให้สว่างขึ้นนะครับ
ตัวนี้เจ้าของจะติดพัดลมดูดอากาศด้วย
มีพัดลมดูดอากาศด้วยใช่ไหมครับ
ครับให้ติดให้ตัวหนึ่ง
นี่ครับปิดตรงนี้พัดลมขึ้นไป โอเคนะครับหน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหนนะครับ ประตูก็เหมือนกันทั้งสามห้องครับโอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูห้องครัวกัน นี่ครับประตูห้องครัว เปิดเข้าไปครับโอ้กว้างนะครับ กระเบื้องลายห้องครัวครับอย่างน้อยๆท่านก็จะเห็นอีกรูปแบบหนึ่งในการที่จะไปปูกระเบื้องตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมาโอ้โห ห้องครัวนี่กว้างมากนะครับ
ครัวกว้างครับ
โห
อยู่ที่ประมาณ
กว้างยาว
สามสามเมตรคูณเจ็ดเมตรครับ
สามคูณเจ็ดใช่ไหมครับโอ้โหกว้างเลยแล้วก็นี่ครับไฮไลท์คือการปูกระเบื้องแบบนี้เหมือนกับห้องน้ำครับปูไปทั้งหมดเลยครับเป็นแบบนี้เลย
ครับ
นะครับเรียบร้อยผมไปดูได้หลายที่นี่ครับจุดเด่นของอเจริญการช่างก็ประมาณนี้ครับคือการปูกระเบื้องห้องครัวกับห้องน้ำนี่แบบ หรูหราพอๆกันครับตามที่เห็น มีเครื่องดูดอากาศด้วย
ครับผม
ไม่ใช่เครื่องดูดอากาศ
ไอ้เครื่องดูดควันครับครับผม
เครื่องดูดควันนะเครื่องดูดควันนะครับซิงก็จะเป็นแบบนี้ลายกระบงกระเบื้องตามที่เห็น ครับเป็นแบบนี้เลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ต้องการแบบไหนก็สามารถที่จะบอกทีมช่างได้นะครับ ซิงค์ซิงค์คู่นะครับ เปิดดู นี่รายละเอียดเห็นไหมครับบางที่ที่ที่เราไปดูเนี่ยการการปูกระเบื้องเขาเขาไม่ได้ใส่ใจข้างในนะครับแต่ว่าตรงนี้เห็นไหมครับปูข้างในด้วยเรียบร้อยมากการเก็บรายละเอียดชิ้นงานครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นซิงค์เปิดปิดแบบนี้ นะครับบางหลังก็จะมี
อ่าลิ้นชักใช่ครับ
ลิ้นชัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้าน
ใช่ครับ
ประมาณนั้นเลยนะครับเอาฝั่งทางนู้นเป็นอะไรครับช่าง
ตอนนี้จะเป็นห้องน้ำครับอาจารย์
เอาห้องน้ำอีกป่ะครับ
ครับห้องน้ำอีกห้อง
อ๋ออันนี้เป็นห้องน้ำรวมใช่ไหมครับ
ครับห้องน้ำรวมครับ
อืม ก่อนที่จะเดินเข้ามาห้องน้ำมันจะเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับประตูกั้นนะครับกั้นระหว่างห้องน้ำกับห้องครัวนี่ครับประมาณนี้ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน ครับห้องน้ำขนาดความความกว้างความยาวเท่าไหร่ครับห้องน้ำ
ห้องน้ำตัวนี้อยู่ที่ประมาณสามเมตรครับอาจารย์สามเมตรคูณสองเมตร
สามคูณสองเมตร
ครับกว้างตัวนี้กว้าง
ประมาณนี้ครับ ห้องนี้จะเป็นห้องกว้างนะครับ ก็จะมีฝั่งที่เรียกว่าเป็นแบบเปียกนะครับกับแห้งนะครับประมาณนี้ อันนี้คือลักษณะของการปู กระเบื้องนะครับลายผมก็ได้ลายจากตรงนี้เลยครับที่ทีมช่างทำบ้านหลังนี้เห็นไหมครับเหมือนกันเห็นไหมครับเหมือนกันกับที่บ้านผมผมก็ดูผลงานจากอเจริญการช่างตรงนี้เหมือนกันครับเหมือนกันเลยลอกมาจากตรงนี้เลยครับ ตามที่เห็น อันนี้รวมทั้งเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
รวมกันเลย นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบครับแล้วก็สุขภัณฑ์ครับตามที่เห็นหรูหรานะครับแล้วก็อย่างที่ถามเมื่อกี้นะครับมันจะ ไม่พองนะครับเพราะว่าจะเป็นแบบ
เคาน์เตอร์ครับตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์สำเร็จชุดสำเร็จเลยครับ
มันจะไม่ใช่ไม้ครับมันจะเป็นแบบ
ครับเป็น
พี วีซีประมาณนั้นนะ
เป็นเป็นพลาสติก
จะโอเคเป็นพลาสติกการปูกระเบื้องก็เน้นโทนขาวครับลายเล็กๆประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสน
เจ็ดแสนห้า
ห้าหมื่นบาท
เก้า
ก็อย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้มี เสาเข็มด้วยใช่ไหมครับ
เสาเข็มครับลงเข็ม
เสาเข็มลึกลงไปกี่เมตรครับ
สี่เมตรครับผม
สี่เมตรเลย
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าราคาจะลดอะไรขนาดนี้พอจะได้ไหมครับหรือว่าต้องคุยกัน
ก็ ต้องคุยในรายละเอียดครับผมว่าจะต้องการอะไรประมาณไหน
ขออนุญาตดูด้านนอกนะครับอันนี้คือประตูที่ออกออกไปด้านนอก
ครับตัวนี้ออกกันด้านนอกครับ
ขออนุญาตเปิดเข้าไปดูด้านนอกนะครับ เนี่ยประตูทะลุออกมาบริเวณด้านหลัง เป็นประมาณนี้ครับ เนี่ย ก็จะเดินทะลุออกไปบริเวณด้านข้าง ประมาณนี้เลยนะครับโอเคถ้าสนใจไงก็ ติดต่อสอบถามครับกับอเจริญการช่างรายละเอียดเบอร์โทรรวมถึง Facebook ในการติดต่อผมก็จะลงไว้ด้านล่างวิดีโอเห็นไหมครับห้องครัวประมาณนี้เลย ก็วันนี้ขอบคุณช่างโอนครับที่ได้พามาเยี่ยมชมบ้านอีกหนึ่งหลังที่เป็นผลงานดีๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับตามนี้เลยครับถ้าสนใจก็อย่างที่บอกครับรายละเอียดเบอร์โทรรวมถึง
ครับขอบคุณครับอาจารย์ ครับ
Facebook ผมจะลงไว้ในเนื้อหาครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับหรูหราครับ